สวัสดีครับพบกับ Bumper to Bumper อีกครั้งครับผมวันนี้เราอยู่กับ Mazda BT-50 ใหม่ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้จะเป็นเส้นทางแบบไหนตามกันนะครับผมไป
เดี๋ยวครับพี่อาร์ต ไปไหนอะบอกหน่อยไปไหนวันนี้ไปไหน
ไปลาดลี
ไปทำอะไรราชบุรี
เอาไอ้นี่ไปขับไง BT-50 ใหม่
พาผู้ชมไปไหนมั่งเอาคร่าวๆ
นะครับ วันนี้เราจะ on-road อย่างเดียววันนี้เราจะลองแบบ on-road นะครับก็บอกว่า Mazda BT-50 ใหม่คันนี้นะเป็นกระบะที่ เรียกได้ว่าใช้งาน ในเมืองได้แบบสบายๆเหมือน SUV เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเหมือน SUV หรือเปล่า
ได้รุ่นอะไรมาเราได้รุ่นอะไรมา
ตอนนี้เราได้รุ่น Hi-Racer นะครับ 1.9 นะครับ 150 แรงม้านะฮะเกียร์อัตโนมัตินะครับผมโดยมีคนขับนะฮะเป็น แชมป์ประเทศไทยนะฮะก็แชมป์ออฟโรดประเทศไทยซึ่งในรายการนั้นมันก็มีแข่งอยู่2คันนะฮะมันก็เลยได้เป็นแชมป์ประเทศไทยครับผมอ๋อมีคันเดียวด้วยนะฮะมันก็เลยได้เป็นแชมป์ประเทศไทยนะฮะ
ครับผม ออกสตาร์ทแล้วนะครับตอนนี้เป็นเวลา 9 โมงนะ เราจะวิ่งเส้นพระราม 2นะครับมุ่งหน้าวังมะนาวนะไปจุดแวะพักแรกไม้แรกนะน้าอาร์ตก็ อู้แหละใช้คำว่าอู้นะตื่นเช้ามา
โอ้โหมันนุ่มนวลจริงๆครับเพื่อนๆยัง
ยังไม่ถึง100 เมตรเลยใจเย็นพ่อใจเย็นพ่อ นะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ วังมะนาวจ้า
ครับ
หลายๆคนถามมาครับเป็นช่างภาพมาถ่ายงานรถยนต์ระหว่างที่ นักข่าวเขาเทสรถเนี่ยเขาทำอะไรกันช่างภาพด้านหลังเนาะก็มาเริ่มกันกับพี่ฮะทำไมของกินเยอะมากเลยอะพี่เป๊ะ
เขากลัวเราอดครับเขากลัวเราอดครับ
โอ้ยมันแกล้งกันนี่หว่าเฮ้ย
หน้าไม่กลัวครับกลัวหลังครับ
เดี๋ยวนะ นี่ฮะเวลามา test รถเนี่ยบอกเลยว่าอีกสิ่งหนึ่งที่เพลิดเพลินมากก็คือของกินนะฮะนี่ก็เป็น
ไม่อดตายครับไม่อด ตาย
snack box นะฮะอันนี้ขับไปแค่ราชบุรีนะโอ้โห ขนมจีบก็มาเนี่ยเกี๊ยวสุดเป้ง เพียบเลยอ่ะอย่าง
แต่กินตอนนี้ไม่ได้น่าจะเละ
อุ้ยอย่างกับมานี่ยังไม่รวม อันนี้ เขาเรียกว่าอะไรกรอบแกรบขนมกรอบแกรบ
กรอบแกรบกรอบแกรบ
กรอบแกรบฮะนี่ก็ประมาณนี้นะฮะโอ้โหมาด้าเขาดูแลแบบว่าไม่ต้องกินข้าวแล้วมั้งเนี่ย
ตอนนี้ครับเปลี่ยนมาขับแล้วนะฮะเปลี่ยนมาเป็นคนขับแล้วเรียบร้อยนะครับกับ
ครับ
New Mazda BT-50 นะครับ New Mazda BT-50
อสิครับ all new ฮะ
ต้อง All New ด้วยโอเคครับผม All New Mazda BT-50 นะครับ
All new ครับผม ใช่ครับ
เครื่องยนต์ 1.9 150 แรงม้านะฮะ ก็หลายคนอาจจะ คุ้นชินนะครับกับเครื่องยนต์บล็อกนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขาก็อย่างที่รู้กันนะ ก็เป็นจับมือกับพันธมิตร
Collab
collab นะฮะจับมือกับพันธมิตร
ครับ
ค่ายดังค่ายใหญ่อย่าง Isuzu นะฮะ
อืม ใช่
ก็เอาแพลตฟอร์ม เอาเครื่องยนต์ และก็ช่วงล่างมานะครับผม
ครับผม มันมีจุดเด่นด้วยกันเนี่ยอยู่ 4-5 อย่างนะครับ
ครับ
ทั้งเรื่องของดีไซน์ภายนอกภายในนะฮะเรื่องของฟังก์ชัน
อ่า
การใช้งานต่างๆนะครับ
อ่า
แล้วก็
อืม
connect การ connect ต่างๆนะครับ
ครับ
กับเครื่องมือที่คุณมีของคนรุ่นใหม่เนี่ยคุณจะมีอะไรที่เวลาขึ้นรถมาคุณก็จะมีพกนู่นพกนี้พกนั่นใช่ไหมครับ
ครับ ครับ อืม
ตรงนั้นก็เป็นเรื่องของ safety
อ่า
ระบบความปลอดภัย และก็ที่สำคัญที่เขา
สมรรถนะ
เน้นย้ำมากๆเลยพี่อาร์ตก็คือเรื่องของค่าบำรุงรักษา
อืม อ๋อใช่
ที่บอกว่าต่ำกว่าคู่แข่งในท้องตลาด
เขาเรียกว่า
อันนี้
ด้วย
ถูกสุดถูกสุด
เขา
ใช่
บอกว่าถูกสุดในท้องตลาด
5 ปีเนี่ย
ครับ
ถูกกว่าคู่แข่ง
5 ปีเท่าไหร่นะ100,000 โล
อ่า
อืมก็20,000กว่าบาท
20,000 กว่าบาทก็คือ
10 ครั้งนะ
ใช่
ใช่ฟรีฟรีค่าแรง
ถ่าย10 ครั้งนะ เออ
เป็นยังไงมั่ง first impression
1.9เหรอ
ครับผม
1.9มันเหมาะนะกับการใช้งานในเมืองนะครับ มันเหมาะกับการใช้งานในเมือง เพราะว่าเครื่องยนต์มันก็อาจจะไม่ได้แรงเลืองอะไรมากนะเพราะว่ามันเป็นเครื่องยนต์บล็อกเล็กนะครับ
ครับ
แล้วมันก็ ถ้าเหยียบกดลงไปเนี่ยรอบต้นๆเนี่ย มันไม่ค่อยวิ่งครับเออมันไม่ค่อยวิ่งแล้วแต่กลางๆเคยถึงปลายๆมันก็ถ้าเราแช่ไป
อืม
ลอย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 
รอบลอยๆรอบสูงๆเนี่ยมันจะไหล
ครับ
ไหลไปเรื่อยๆ มันแปลกอย่างหนึ่งมันเป็นเครื่องบล็อกที่
อืม
อีซูซุใช้นั่นแหละ เหมือนกัน เพียงแต่เครื่องบล็อกเนี้ยมันจุดเด่นมันคือ มันทน
อืม
เออ มันทน แล้วก็โมขึ้น นะครับ 1.9 เนี่ย ผมบอกเลยว่าโมดีๆ นะ แรงกว่า 3,000 อีก
อื
วิ่งดีกว่า 3,000 อีก
ม ครับผม
นะครับผม ก็นี่คือจุดเด่นของเครื่องเขาอะนะครับผม
ครับ
ส่วน All New Mazda BT-50 จุดเด่นของเขาก็คือ หลักๆเลยนะ คือการดีไซน์
ใช่
ภายนอกที่ แตกต่างจากรถกระบะในท้องตลาดทั่วไปโดยสิ้นเชิง เขาเป็นการดีไซน์แบบ
อืม
Kodo design นะครับซึ่งยกเอาหน้าตานะครับของ
ครับผม
Mazda ดีไซน์ใน generation ใหม่ๆเนี่ยเอาเข้ามาไฟหน้าเนี่ย
ก็ถ้า คุณนึกถึง CX 30แล้วกันหรือว่า
ใช่กำลังจะพูดใช่
Mazda 3 นะครับอืม
ก็คือไฟหน้าเนี่ยก็ ยกเอาของ CX30 เข้ามาเลยนะครับผมก็ทำให้รถ
ครับผม อืม
All New Mazda BT-50 คันนี้ดูหล่อนะครับ ดูหน้าตาหล่อ
ใช่
ตั้งแต่รุ่นล่างเลยนะ ตั้งแต่รุ่นแรกๆ รุ่นล่างขึ้นมาเลย คือเขาให้ออปชันมาที่ค่อนข้างเต็มมากทีเดียวนะครับ ระบบ เพื่อความปลอดภัยต่างๆ ก็ใส่ให้มาแบบ ตั้งแต่เป็นพื้นฐานมาเลย
ก็อย่างพี่อาร์ตบอกเมื่อกี้ในเรื่องของไฟหน้าเนี่ย
<laughs> อ่ะ ครับ
มันได้เป็นตัว LED มาใช่ไหม
ทั้งหมด
คือในรุ่นต่ำๆรุ่นต่างๆเนี่ยคุณก็แทบจะดูไม่ออกเลยนะ
อืมอืม ใช่เหมือนกันเลย
ว่าตัวไหนเป็นตัวล่างตัวกลางตัวท็อปเพราะว่าเขาพยายามจะทำหน้าตาให้มันสมบูรณ์แบบในทุกรุ่นนะครับ
ใช่ ให้เลยใช่ อ่า
ส่วนระบบความปลอดภัยที่พี่อาร์ตพูดถึง
ครับ
มันเป็นพระเอกเลยเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเรื่องของ
ถูกต้อง
ABS
ครับ
นะครับ EBD
ถูก
BA ทุกอย่างเนี่ยมีให้ในทุกรุ่นเป็นอุปก่รณ์พื้นฐานรวมทั้งถุงลมนิรภัยด้วยจ้ะ
ถูก ใช โอ้โหสุดอะสุดจริงๆเลยนะ
เป็นยังไงบ้างไง
อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองนะ
อ่า
เออ ระบบช่วงล่างอ่ะ ของ All New Mazda BT-50 คันนี้นะ
ครับ อืม
ผมว่ามันนิ่มไป มันนุ่มไป
มันคือรถใช้งานในเมือง
ใช่มันนุ่มนวลแบบมันใช้งานในเมืองเลยแหละนะฮะ
ครับผม
มันเหมาะสำหรับมันดูดซับแรงสั่นสะเทือนดีนะ
อืม
แต่ว่าเวลามาวิ่งทางยาวๆมันนุ่ม ผมว่ามันนุ่มไปนะครับ สู้ตัวเก่า
ครับ
ผมชอบตัวเก่ามากกว่า เอางี้ดีกว่า
ตรงนี้
ผมชอบช่วงล่างตัวเก่ามากกว่า
ทาง Mazda เองก็พยายามอธิบาย
ใช่
เมื่อเช้าที่โฮมรูมเนี่ยแหละว่าภาพลักษณ์เดิมๆของ
ครับ
BT-50 เนี่ย
ครับ
คือความสมบุกสมบัน
อ่า
นะครับช่วงล่างแน่นๆเฟิร์มๆเหมือนซูมๆนะตรงนี้
ใช่ใช่
character เขาจะเปลี่ยนไปพี่อาร์ต
เปลี่ยนเลย
เขาบอกว่าเขาทำรถรุ่นนี้นะครับให้ตลาดมัน mass มากขึ้น
อืม
ก็หลายๆคนน่าจะชอบเรื่องของความสะดวกสบายมากกว่าเพราะว่าล่ะเดี๋ยวนี้ปัจจุบันคนใช้กระบะเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาใช้ในเมืองด้วย
ครับ เออใช่
ใช้เป็นรถที่ใช้ในชีวิตประจำวัน คุณอยู่กับรถคันนี้เนี่ยมากกว่าซะอีกที่จะเอาไปใช้
อืม ครับ
เชิงพาณิชย์และเดี๋ยวนี้
อืม
มันเปลี่ยนไปพร้อมกับ character ของ BT-50 เนี่ยเขาพยายามทำให้มันคล้าย
ครับ
SUV
ใช่ใช่
ถูกไหมสังเกตไหมพี่อาร์ตว่าภายในเนี่ยเป็นอีกหนึ่งจุดขายนะฮะ
โอ้ใช่
ที่สำคัญเลยว่ายกคอนโซลต่างๆเนี่ยคุณอาจจะดูคุ้นตาก็จริงนะแต่ว่ามันมี detail เรื่องของวัสดุ
วัสดุดีเชียว
ที่เขาบอกว่าใช้วัสดุที่ดี
ดีมากด้วย
นะครับแล้วก็คัดเลือกมาอย่างดีแล้วเพื่อให้คุณให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในรถ
ครับ
SUV รู้สึกอย่างนั้นไหมพี่อาร์ตอ่ะ
ครับผม ใช่ เพราะว่าการออกแบบของภายในของ
อืม
BT-50 นะครับ
อืม
ก็ ตัวคอนโซลเนี่ยเขาออกแบบเป็นแนวนอนทำให้มันดูกว้างขวางมากยิ่งขึ้นโดยใช้เส้นแนวนอนนะครับผม
อืม
แล้วก็มีการดีไซน์ของทาง Mazda เองนะครับ ที่ไม่เหมือนกับพันธมิตรที่เขาจับมือนะครับ
ครับ
ก็มีความแตกต่างกันนะครับ
อืม
เล็กน้อยนะครับ แตกต่างกันในเรื่องของการดีไซน์ของ Mazda เขานั่นแหละ แล้วก็วัสดุที่ใช้ก็ ใช้วัสดุที่พรีเมียมนะครับพรีเมียมค่อนข้างพรีเมียมเลยนะครับ
ครับผม
ก็มีบุนุ่มอะไรมาให้อะไรเงี้ย เออ ก็ดูหรูหราดีนะครับ กว่ารถกระบะ คู่แข่ง
โดยทั่วไปเท่าที่ผมเป็นคนนั่งใช่ไหมวันนี้ครับฟังก์ชันต่างๆที่มีในท้องตลาดเนี่ย
นะ อืม ครับ
เขามีหมดแหละ
ครับ
เขามีใส่มาให้หมดแล้วนะครับเราเคยรีวิวเต็มๆไปแล้วทีหนึ่งนะ
ใช่ใช่
วันนี้เราก็จะมาคุยถึงเรื่องของสมรรถนะซะเป็นส่วนใหญ่แต่ก็จะแถมละกันเดี๋ยวผมจะพาไปชมเรื่องของ
อืม
การใช้งานหน้าจอตัวใหม่เขาเนี่ยครับ
ใช่
มันมีความพิเศษยังไง แล้วก็การนั่งด้านหลังเนี่ยเห็นว่ามันสะดวกสบายมาก ทั้งเรื่องขององศาเบาะนะครับ
ใช่
ฟังก์ชันแอร์ด้านหลังนี้ให้รวมถึงมือจับ
ครับ
นะครับ มือจับตามประตูเนี่ยเขาติดมาให้ในทุกรุ่นเลยที่เป็นตัวยกสูงแล้วกันนะ
ใช่ รวมถึง ตัวนี้เป็นตัวขับ2 นะครับขับ2ตัวท็อปแล้ว
ครับผม
เพราะว่า
ใช่
ฝั่งคนขับเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับฝั่งแล้วก็มีหน้าจอแล้วก็มีแอร์ออโต้ที่เป็น dual zone แยกซ้ายขวาอุณหภูมิซ้ายขวามาให้นะครับเรียกได้ว่าตัวเนี้ยค่อนข้างเต็มทีเดียว
ครับผม ตอนแรกผมก็งงๆนะเวลาดูในรุ่นแคตตาล็อกของ
นะครับ
Mazda เนี่ย เอ๊ะเขาจะมีตัวย่อภาษาอังกฤษใช่ไหมพี่อาร์ต
เยอะแยะไปหมด
STD Standard Cab ใช่ป่ะ
<laughs>
ตัวขึ้นมาเป็น Freestyle ใช่ไหม Freestyle Cab แล้วอย่างตัวที่เราขับอยู่เนี่ย4ประตูเนี่ยทาง
ใช่ freestyle cab
Mazda เขาเรียก Double Cab
double cab ใช่
นะครับ แล้วก็เป็น Double Cab ที่ ยกสูงเขาเรียกอะไร High Racer
ครับ high racer
เออตัวย่อเยอะจริงๆครับผม
ครับผมตัวย่อเพียบนะฮะ ก็วันนี้เราไม่ได้มาออฟโรดอะไรแล้วนะเพราะมันเป็นเราได้ตัวขับ2ด้วยแหละก็ดีแล้วนะครับเพราะว่าเส้นทางในวันนี้ที่
ครับ อืม
Mazda เขาจัดไว้ให้อ่ะมันก็ไม่ได้มีออฟโรดอะไรเขาก็เน้นในการใช้งาน
ครับ อืม
บนถนนเนี่ยบน on-road ปกติทั่วไปนี่แหละนะครับผมให้ดูความ นุ่มนวล
ครับ
นะครับแล้วก็ บุคลิกที่มันเปลี่ยนไปจากรุ่นก่อนหน้านะครับว่ามันเหมาะกับการเป็นรถใช้ชีวิตประจำวันไม่ต้องมาบรรทุกหรอกนะครับก็ใช้เหมือนรถเก๋งทั่วไปเนี่ยแหละนะครับผมก็สะดวกสบายครับด้านในก็
อืม
ดูถ่ายรูปดีๆเนี่ยเหมือน SUV
ใช่ให้นาอาเนี่ยสรุปให้ฟังกันอีกทีหนึ่ง
นะ ครับ ได้
หลังขับเป็นไงบ้างนะตอนนี้เราก็ไปกันต่อครับผม
หลังขับโอเค ครับ
เฮ้ยมีป้ายสวนผึ้งแล้วจ้า ถึงแล้วครับผม
ถึงแล้วครับ
อันนี้ก็คือจุดแวะพัก
ภูผาป่าสน
ภูผาป่าสนนะ มันอยู่เขตไหนครับพี่อาร์ตตรงเนี้ย
โอ้ถามผมเหรอฮะ
แถว
ไม่รู้
ราชบุรีสวนผึ้งนะ
สวนผึ้งไหม
ใช่
มันน่าจะเป็นรอยต่อเพชรบุรี
รอยต่อเนอะมันมีเขื่อนมีอ่างเก็บน้ำอยู่ข้างล่างนะฮะ ร้านนี้ เป็นร้านอาหารกลางวันของเรา นั่นเองฮะอ่ะนี่ครับคือภายในที่ผมบอกว่ามันดีไซน์แบบสุดนะฮะ เหมือนรถ SUV เลยนะครับเป็นมาตรฐานใหม่ของกระบะในเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะฮะด้วยการดีไซน์คอนโซลที่เป็นแนวนอนนะฮะฟังก์ชันต่างๆนะครับ มีมาให้อย่างเต็มเหนียวนะครับหรูหรามากนะครับ วัสดุดีมากนะครับผมพวงมาลัยนะฮะ multifunction มาพร้อมกับปุ่ม control ต่างๆ ตรงนี้นะครับผมนะหน้าตาสวยงามทีเดียวนะครับ อย่างอื่นนะฮะก็มีนี่หน้าจอนะครับที่รองรับได้ทั้ง Android Auto แต่ต้องเป็น 10.0 ขึ้นไปนะ Android Auto นะครับ แล้วก็ iOS
อันนี้ก็เป็น Apple CarPlay ครับ ก็เป็น OS ใหม่เลยครับ สีของหน้าจอใช้ได้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพลงโทรศัพท์นะครับ ฟังเพลง Spotify ครับ Google Map นะ แล้วก็มีแอปของ Mazda Podcast เข้ามานะ หน้าจอเขาบอกว่าแบ่งเป็น 2 ฝั่งด้วยนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยสามารถเลือกขึ้นมาได้ ฝั่งขวาก็จะเป็นแผนที่นำทางได้ด้วย
นะครับ ผ่านได้สบายมาก Apple CarPlay มีนะ Android Auto Apple CarPlay ย้ำ Android Auto ต้อง 10.0 นะครับ ดูเวอร์ชั่นดีๆนะฮะ 10.0 ถึงต่อได้นะ อ่ะมีช่องเสียบ USB ให้นะครับ มี AUX ให้นะครับ แล้วก็มีตัว 12 โวลต์ให้ตรงนี้นะครับผม เกียร์อัตโนมัติสั้นดีนะครับ ก็เรื่องเกียร์อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ผมบอกเลยว่าเกียร์นี้ smooth แล้วนะ smooth แล้วนะครับ แต่ก็ยังมีรอยต่อนะครับ ยังสัมผัสได้นะยังมีจังหวะที่วืดหายไปนะครับผม เบาะนั่งนะฮะกระชับตัวดีมากและดีที่สุด เพราะให้เบาะไฟฟ้ามาในตัวท็อปนะครับ ในรุ่นนี้ให้เบาะไฟฟ้ามานะ ข้างคนขับฝั่งเดียวนะครับฝั่งคนนั่งปรับมือนะฮะหลังคาสบายนะครับ เป็นสีดำดูสปอร์ตนะครับ ในแนวทางของโคโดดีไซน์เขาอยู่แล้วนะครับออกแนวสปอร์ตนะครับ ด้านหลังนั่งสบายนะครับ องศาการนั่งใช้ได้ทีเดียวนะครับ พร้อมช่องเก็บของต่างๆ เยอะแยะมากมายนะฮะกับ Mazda All New สินะ ผมก็ติดว่า Mazda นะครับ
จริง จริงไหมครับพี่อาร์ตที่เขาบอกว่าตัวเนี้ย ถ้าไม่ต้องเสียบทั้งมือถือเราเนี่ยสามารถดูแผนที่ได้ในตัวจริงไหม
ครับ ไม่ต้องเสียบมือถือ
ใช่ มันมีแผนที่ในหน้าจอเลย
อ๋อมีครับ มี Navigator ให้นี่ไง มีปุ่มให้ด้วยนะครับ มีให้ในหน้าจอเลย คือเขาใส่ฟังก์ชันต่างๆ มาให้ค่อนข้างครบนะฮะ ยิ่งในรุ่นท็อปเนี่ย ก็มีฟังก์ชันเพื่อความปลอดภัยต่างๆ เนี่ย อัดเข้ามาแบบเต็มเหนียวนะครับ กับค่าถ้าบวกกับราคาค่าตัวนะฮะ แล้วก็ที่เขา confirm ว่าค่า service ต่ำสุดในตลาดนะครับ ผมก็ว่า Mazda BT-50 คันนี้คุ้มจริงๆนะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์เครื่องอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างที่รู้กันนะครับ กันก็ใช้ร่วมกันได้นะด้านหลังองศาเบาะนะครับ ก็เรียกได้ว่า โอเคนะครับ โอเค ไม่ตั้งตรงจนเกินไปนะครับ นั่งสบายแล้วก็มีที่เหลือ เหนืออยู่พอสมควรพื้นที่เหนือศีรษะก็เหลือนะครับพร้อมมีมือจับตรงนี้มาให้นะฮะแล้วก็ตรงนี้มาให้นะฮะตรงนี้เอาไว้ทำอะไรเอาไว้เหนียวเวลาขึ้นนะฮะมันขึ้นลงสะดวกสบายดีนะครับเวลาขึ้นรถกระบะอย่างเงี้ยมันสูงใช่ไหมล่ะนะแล้วก็เหนียวขึ้นมาได้สบายนะครับเตรียมมาให้เรียบร้อย นะครับผมโอ้ใช้ได้ดีนะครับมีที่พักแขนตรงกลางพร้อมที่ใส่แก้วน้ำและก็ แอร์หลัง มีมาให้เรียกได้ว่า option เต็มจริงๆนะครับ USB นะครับไม่ต้องแย่งกับคนข้างหน้านะ มีมาให้แล้วก็มีที่แขวน นะครับแขวนถุงนะครับไว้ตรงนี้ให้ด้วยนะครับเบาะอันนี้สามารถพับได้เนาะเนี่ยมันพับลงมาเหมือนกระบะทั่วไปพับลงมาแล้วก็เก็บของดึงได้แหละนะฮะเนี่ย ประมาณเนี้ยผมขี้เกียจเก็บของนะฮะมันก็เอาไว้เก็บของอะไรได้เล็กน้อยตรงนี้นะครับผม ประมาณนี้เนาะด้านหลังนะฮะนะ ก็ ลืมไปภายในอ่ะ จุดเด่นเขาอีกจุดหนึ่งก็คือเครื่องเสียง ก็ติดลำโพงเหมือน speaker ไว้ตรงนี้เว้ย มันเหมือนเสียงแหลมเนาะคุณกายนะตรงนี้นะเป็นเหมือนเสียงแหลม ซึ่งสามารถปรับได้จากหน้าจอนะจะเอาเสียงไปข้างหน้าหรือเสียงไปข้างหลังก็ได้หรือเอา balance ตรงกลางก็ได้ตามใจเราสบายนะฮะ สุดยอดนะฮะโอ้โหนั่งสบายนะ เรียบร้อยแล้วครับผมเรามาถึงจุดหมาย ปลายทางของเราในวันนี้แล้วนะก็อยู่ที่ สวนผึ้งนะราชบุรีเป็นเขตระหว่างรอยต่อนะครับผมเพชรบุรีราชบุรี นะครับเป็นอ่างเก็บน้ำอะไรสักอย่างนั่นแหละนะ เราก็ขับตัวนี้มาเลยนี่ All New Mazda BT-50 นะครับก็มีการอย่างที่ผมบอกนะครับก็เปลี่ยนหลายๆอย่างนะครับเป็น All New นะก็เปลี่ยนหมดเลยเปลี่ยนพันธมิตรด้วยนะครับ สำหรับเครื่องยนต์ 1.9 ที่เราขับมานะครับเป็นตัวขับ 2 นะเป็นตัวขับ 2 ตัวขับ 2 จะเป็นเครื่องยนต์ 1.9 นะครับผมก็ feeling ในการขับนะฮะ ก็อย่างว่านะฮะเครื่องมันเล็กนะครับผมการออกตรงออกตัวหรือการเร่งแซงอะไรอย่างเงี้ยเราต้องเผื่อระยะนิดนึงเพื่อที่จะให้เราสามารถเร่งแซงได้อย่างปลอดภัยนะครับผมแล้วก็ ช่วงกลางถึงปลายเนี่ยไม่มีปัญหานะครับช่วงต้นเท่านั้นที่มัน ออกจะแบบ เขาเรียกอะไรมันมีจังหวะหายรอยต่อของเกียร์นะครับผมมันก็ปกตินะ แต่พอดีผมเราไปเทียบกับ จำได้ไหมคลิปที่แล้วที่เราไปขับนาวาร่ามานะฮะก็ถ้าเทียบกับนาวาร่าเนาะ ก็ เกียร์ของนาวาร่าผมชอบของเกียร์นาวาร่ามากกว่า นะครับเกียร์ตัวนี้ก็ ใช้ได้นะครับพอใช้เท่านั้นเองสำหรับเครื่องยนต์ 1.9 ผมว่ามันเหมาะใช้งานในเมืองเพราะว่ามันเน้นไปที่ความประหยัด นะครับแต่ถ้าใครอยากแรงขึ้นไปอีก ผมบอกเลยว่าเครื่องตัวนี้โมขึ้น นะครับโมแล้วแรงแน่นอนนะครับโมง่ายด้วย นะครับแรงแน่นอนสำหรับช่วงล่างของ All New Mazda BT-50 คันนี้ด้วยความที่เขายกของชุดของพันธมิตรเข้ามาทั้งหมดนะฮะมันก็ทำให้ความ ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mazda รถหายลงไป กับแทนด้วยที่เป็นความนุ่มนวลแทนนะครับมันนุ่มนวล ผมความคิดเห็นส่วนตัวนะมันนุ่มนวลจนมัน ผมว่ามันนุ่มไปนิดนึง นะครับมันนุ่มไปนิดนึงถ้ามันให้ความ firm กว่านี้อีกหน่อยนึงเนี่ยมันจะดีมากนะครับเพราะว่ามันนุ่มแล้วบางทีเราผ่านถนนขรุขระบางทีมันวิ่งทางไกลๆนะเราไม่รวมในเมืองนะเราวิ่งทางไกลๆเนี่ยบางทีมันรู้สึกว่ามันดีดนะครับมันนุ่มมันเลยดีดนะฮะแล้วก็ส่วนที่ผมชอบมากที่สุดสำหรับ All New Mazda BT-50 ก็คือดีไซน์ทั้งหมดนะครับดีไซน์โคโดดีไซน์นี่แหละเขาทำรถออกกระบะออกมาได้แบบ แตกต่างมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแบบเห็นได้ชัดนะครับมันเหมือนรถ SUV เลยนะครับทั้งที่เขายกมาทั้งกระจังหน้าทั้งหน้าตานะฮะแล้วก็ภายในที่ออกแบบมาได้แบบ เหนือคู่แข่งเหนือนาวาร่า เหนือกว่าเยอะด้วย นะครับการดีไซน์นะผมชอบนะอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะเรื่องการดีไซน์เราว่าไม่ได้นะใครชอบแบบไหนแต่ผมชอบแบบนี้มากกว่านะครับแบบ Mazda All New Mazda BT-50 มากกว่านะฮะก็ handling ในการขับนะครับพวงมาลัยนะครับ ก็ถือว่า อยู่ในระดับดีนะครับเพราะว่าทางที่เรามานี่ก็มีขึ้นเขามาเล็กน้อยนะฮะก็เราก็ได้ลอง handling แล้วก็ลองช่วงล่างนะครับในการขับช่วงล่างเราพูดไปแล้ว handling พวงมาลัยนะครับก็ถือว่า แม่นยำดีนะครับก็ขับง่ายขับสบายดีนะครับอัตราสิ้นเปลืองนะครับของ 1.9 นะครับก็ประมาณ 16 กิโลเมตรต่อลิตรที่เขา firm เอาไว้นะแต่เมื่อกี้ผมทำได้นะ 11 นะครับ 11.8 ประมาณนี้เพราะว่าผมมีการ เร่งแซงนะครับแล้วก็มีการแบบ ขับเร็วอะนะครับขับปกติอย่างที่ผมบอกอะขึ้นเขาลงเขาด้วยอย่างที่ผมบอกอะผมเวลาผมไม่ใช่กูรูเว้ยเพื่อนๆผมไม่ใช่กูรูผมเป็น เอาเรียกว่าเป็นตัวแทนของเพื่อนๆแล้วกันที่ผมมีโอกาสที่จะได้มาลองขับนะครับรถยนต์รุ่นต่างๆนะครับแล้วก็ ใช้งานจริงอะผมไม่ได้มาทำสถิติอะไรทั้งนั้นอะผมก็ขับสไตล์ผมอะผมก็กดอะไรก็กดอย่างผมนี่แหละกดไปปกตินี่แหละก็ได้ 11.8 นะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับก็อยู่ใน range ของที่เขาแบบ confirm เอาไว้นะฮะก็ไม่หนีกันมากนะฮะกับการใช้งานจริงๆนะครับบน on-road นะครับทริปนี้เรามากับ Mazda นะฮะเราจะไม่มี off-road อย่างที่ผมบอกเขาก็เน้นไปในที่แบบ เน้นความนุ่มนวลนะฮะของ Mazda นะครับผม สุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมนะฮะอีกหนึ่งจุดเด่นของ All New Mazda BT-50 คันนี้นะครับ ที่เขา confirm มาไว้นะครับทาง Mazda confirm ไว้ว่า เขามีค่าบำรุงรักษาที่ถูกที่สุดนะครับ ของบรรดาเหล่าคู่แข่งแล้วนะครับ ก็ถูกที่สุดในรุ่นว่างั้นนะถูกที่สุดในบรรดาเหล่ารถกระบะนะครับ ผมก็ค่าแรงเป็นยังไง เดี๋ยวเราขึ้นให้ดู โอเคสำหรับวันนี้นะฮะก็เป็นทริปสั้นๆนะครับกับ All New Mazda BT-50 ซึ่งเราได้ตัวขับ 2 นะครับ เครื่องยนต์ 1.9 150 แรงม้า ก็คงจะพอเป็นข้อมูลมาไม่มากก็น้อยนะฮะ อย่างที่เราบอกอีกย้ำอีกครั้งหนึ่งผมไม่ใช่กูรูนะครับ ผมเป็นหนึ่งคน เป็นตัวแทนของผู้ใช้ที่ มีโอกาสได้มาลองขับรถในหลาย ๆ รุ่น แล้วก็เราก็ลองแบบใช้งานจริง เหยียบแบบผมเนี่ยขับแบบผมเนี่ยแหละนะครับ ไม่มีกฎเกณฑ์อะไรทั้งนั้นนะขับแบบที่ใช้ชีวิตจริงรถผมขับยังไง ผมก็ขับไอ้คันนี้แบบนี้แบบนั้นนะฮะ ก็ สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Bumper to Bumper ในช่อง Grand Prix Online แล้วก็อย่าลืมนะครับแอป Car Buddy by GPI นะครับ เข้าไปดูได้ข้อมูลโปรโมชั่นรถต่างๆนะครับในแอปพลิเคชันนะครับโหลดกันมาได้นะครับทาง Google Android นะครับ แล้วก็ iOS นะครับผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า